นี่ครับพี่น้องครับ นี่พันธุ์ข้าวเรียงรายกันอยู่นี่ครับผมนี่เนาะ เอามีคำถามของพี่น้องเกษตรกรนะครับผมนี่ได้สอบถามมาว่า สำหรับช่วงนี้ครับ กลางเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ย จะใส่ข้าวพันธุ์ไหนดี สำหรับวันนี้มีคำตอบครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยัน ยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับ เรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับผมนี่ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เราอยู่กันที่แฮปปี้การเกษตรนะครับผมนี่เนาะ เป็นสถานที่นะครับในการจำหน่ายพันธุ์ข้าวนะครับ ที่มีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยเนาะ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆของคลิปวันนี้นะครับ เป็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรของเฮาเนาะ ว่าสำหรับตอนนี้ครับ กลางเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ย เราสมควรที่จะใส่นะครับ หรือว่าทำการเพาะปลูกข้าวพันธุ์ไหนดีนะครับผม เอารายละเอียดต่างๆของคำตอบสิเป็นไง เอาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ ก่อนเฮาสิเว้าจานะครับ ในรายละเอียดต่างๆนะครับผม ของคำตอบของปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้สอบถามกันมานะครับ นี่คือการเตรียมความพร้อมนะครับ สำหรับแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับ อย่างที่ผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับ ว่าจำนวนสายพันธุ์ข้าวนะครับ เรามีมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็สำหรับช่วงนี้อย่างที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ รับทราบกันดีนะครับ ว่าประมาณกลางเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยนะครับผม พันธุ์ข้าวนาปีนะครับผม ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วประเทศนะครับผมนี่กำลังทำการเพาะปลูกกันอยู่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการหว่านทำการดำนะครับ เกือบ 100% แล้วนะครับ ดังนั้นพันธุ์ข้าวที่เป็นพันธุ์ข้าวนาปี บ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียว กข 6 ข้าวมะลิ 105 นะครับ ข้าวมะลิ กข 15 หรือว่าข้าวมะลิดอนะครับ รวมไปจนถึงนะครับ ข้าวสายพันธุ์ต่างๆ ที่เป็นข้าวนาปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลงแปลงเกือบ 100% แล้วนะครับ สำหรับช่วงเวลานี้นะครับ ก็ประมาณกลางเดือนสิงหาคมนั้นนะครับ เราก็คงจะพูดถึงเรื่องของข้าวที่เราจะทำการเพาะปลูกนะครับผม ที่เป็นข้าวนาปังนะครับ ที่ใช้ในการเพาะปลูกนะครับ ในช่วงของนาปีนะครับ เอาครับ รายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรครับ เฮาไปลุยกันเลยครับ ตรงนั้นครับผมนี่ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ สำหรับสายพันธุ์ข้าวที่มีความเหมาะสมนะครับ ในการที่จะทำการเพาะปลูกนะครับ ในช่วงกลางสิงหาคมนี้นะครับ มีสายพันธุ์หยังแน่นะครับ พี่น้องครับนี่ เอาเบื้องต้นนะครับ มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะครับ ที่เรียงรายกันอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาเราเริ่มจากข้าวเจ้าก่อนนะครับ ซึ่งข้าวเจ้านี่เป็นข้าวเจ้านาปังนะครับ สายพันธุ์ต่างๆเนาะ เอานี่ครับ นี่ เริ่มจากตัวนี้ก่อนครับนี่กข49นะครับผมนี่ของกรมการข้าวครับนี่ให้พี่น้องป้องไปนะครับเดี๋ยวว่าเบิ้งนะครับนี่ของกรมการข้าวกระสอบสิเป็นยังสี่เนาะพี่น้องครับนี่เนาะนี่ครับลักษณะของเมล็ดนี่ทำการคุกยาครับพี่น้องครับนี่มีเม็ดสีแดงสีชมพูนี่ครับผมนี่ลักษณะเมล็ดของกข49เอาครับจากกข49มาสายพันธุ์ที่2นะครับผมนี่ ไก่ทองคำ80นะครับเป็นข้าวเจ้าที่มีอายุสั้นที่สุดนะครับตอนนี้ นั่นก็คือ80วันครับเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งครับพี่น้องครับนี่เนาะ ไก่ทองคำ80ครับผม สายพันธุ์ต่อไปนะครับผมพันธุ์ดั้งเดิมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ เมล็ดก็จะยาวขึ้นครับตอนนี้นะครับกข61ครับ ใหญ่ยาวครับกข61ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งด้วยเช่นกันนะครับผมกข61ครับ ลำดับต่อไปนะครับที่มาแรง อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับนั่นก็คือกข85ครับ นี่ลักษณะของกข85ครับพี่น้องครับนี่ อยู่ที่แฮปปี้การเกษตรของเรานะครับก็มีจำหน่ายด้วยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมนี่ล่าสุดนะครับใหม่ล่าสุดเลย นั่นก็คือกข95ครับผมกข95ครับผมนี่กข95เนาะ นะครับนี่ครับกข95นะครับหรือว่าดกเจ้าพญาครับดกเจ้าพญาเนาะ นี่ดกเจ้าพญาเนาะ นี่ก็คือข้าวทั้ง5สายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้านาปังนะครับผมอีก2สายพันธุ์นะครับนั่นก็คือข้าวหอมพวงนะครับหรือว่าจัสมินเบอร์20นะครับและก็นอกจากนั้นยังมีข้าวนะครับที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า5451นะครับซึ่งกำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับเห็นบอกว่ามืออื่นนะครับสิเข้ามาเนาะ เอากับฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวของเรานะครับ ที่เป็นข้าวเจ้านาปังเนาะ ส่วนข้าวเหนียวนาปังนั้นมีอยู่2สายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่ เปลือกเมล็ดสีแดงกับเปลือกเมล็ดสีขาวนะครับอันที่จริงเขามีหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกเมล็ดสีแดงหรือว่าเปลือกเมล็ดสีขาวนะครับแต่ว่าอันนี้ ในฤดูกาลนี้เลือกเอาสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับของเปลือกเมล็ดสีแดงแล้วก็เปลือกเมล็ดสีขาวนะครับสายพันธุ์ที่1ก็คือนี่ครับกข22ครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยแดงองตรงอยู่ครับนี่ เบิ้งพี่น้องครับนี่เนาะ นี่กข22ครับเปลือกเมล็ดสีแดงครับพี่น้องครับนี่เนาะ ส่วนสายพันธุ์ที่2ของข้าวเหนียวนาปังนะครับเปลือกเมล็ดสีขาวนั่นก็คือ GN11 ครับผมพี่น้องครับ เป็นข้าวเหนียวนาปังที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับเปลือกเมล็ดสีขาวนะครับผมนี่เนาะ นี่นะครับผมนี่เนาะ สำหรับข้าวเหนียวนาปังของเรานะครับผม ที่นี่แฮปปี้การเกษตรสำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากจะได้ข้าวนะครับทุกๆสายพันธุ์ที่กล่าวมาครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 428684 ครับ 0925164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับ เอาจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับขออำลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมพี่น้องครับนี่อุ้ยเบิ่งเลยครับพี่น้องครับนี่เป็นเตอร์สอนให้เนาะครับผม